สวัสดีเช้าวันที่สามนะคะ วันนี้จะกลับเบลเยียมแล้ว กินอาหารเช้าก่อน กินอาหารเช้าแล้วเราก็จะเดินทางกลับเบลเยียมนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศา เดี๋ยวกิน เดี๋ยวทานอาหารเช้าก่อนแล้วเราก็จะเก็บกระโปรงกระเป๋าเช็คเอาท์กลับเบลเยียมนะคะเพื่อนๆ ระหว่างทางเดี๋ยวเราจะไปแวะไปเที่ยวเมือง Utrecht แล้วอาจจะเป็นเมืองอื่นด้วย เดี๋ยวยังไงตามไปดูกันนะคะ แล้วก็ เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ฝนตกค่ะโอ้ยโชคดีนะเมื่อวานกับวันศุกร์อากาศดีแดดจ้าฟ้าแจ้ง วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลย <laughs> ตอนนี้เราก็จะ เอ่อเดินทางกลับเบลเยียมนะคะ แต่ระหว่างทางแล้วเราก็อาจจะ ถ้า ถ้าแบบฝนมันไอ้นี่หยุดหรือยังไงอาจจะแวะเมือง Utrecht เมืองนี้ก็สวยนะคะของฮอลแลนด์ แต่ถ้าฝนตกหนักก็คงคงไม่ได้แวะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะได้แวะไหม <laughs> วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เป็นวันชาติของเบลเยียมด้วยจ้ะ ทุกปีวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันชาติ ของเบลเยียมก็จะเป็นแบบ วันพักผ่อนนะเนาะ ในเมืองเขาก็ ในตัวเมืองบรัสเซลส์เขาก็จะมีการฉลอง วันชาติกันคนก็จะออกมา เดินมากินกัน โอเค เดี๋ยวเรา <laughs> จะเจอตรงไหนสวยๆก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะ ฝนตกฝนตกฝนตก <laughs> ตึกอะไรไม่รู้ตรงนั้นสวยดี ที่อัมสเตอร์ดัมอะ
Mm-hmm.
ตอนนี้เราเข้าอัมสเตอร์ดัมแล้วนะจ๊ะ That that what I say to you. The company, yeah.
Deloitte. Yeah, I worked there. In my there I start my career in Deloitte.
Yeah, that I talk about they have a ticket for Tomorrowland every year. That that the, the man working in the company.
Oh yeah. Oh Works there, okay.
Yeah. It's good company.
Yeah, I know. Worked there five years and a half.
Uh, why do why you stop work there?
Because I could get better in uh, Java.
<laughs> ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟอัมสเตอร์ดัมนะคะนี่ The Lord was, I think, because when they make festival or, or Thanksgiving for people who working on my
Yeah.
yeah, Love Africa,
The thing is, uh, the
he in Sport Paradise they work they making.
the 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 pension I get now, I will not, I didn't get that in Deloitte, so uh,
Ah, the Lord not give good pension.
yeah, it depends how high you get there, eh? But uh, to get there so high as I did here, that's not easy, isn't it?
Ah, yeah.
By Deloitte, no.
Yeah, Java is better. The pension.
Yeah, now with Sligro it's different, but yeah, I'm lucky that I have an old contract, I cannot change it.
Ah,
People who start now with Sligro, they don't get what I get, eh?
yeah. ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากสนามบินสคริปโฮลอัมสเตอร์ดัมนะคะ เนี่ยจะเห็นเครื่องบินบินผ่าน ฝนเริ่มซาแล้วอาจจะได้แวะ Utrecht อยู่นะ ที่ฮอลแลนด์อะ limit นะคะ ถ้าเอ่อหกโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งนะ บนทางด่วนขับได้แค่ร้อยเดียวนะคะร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เบลเยียมนี่ไม่มีจัดไม่มีเวลาค่ะร้อยยี่สิบค่ะ ทางด่วน <laughs> ฮอลแลนด์นี่เขาค่อนข้างจะ safe เรื่องการขับรถขับลาของประชากรในประเทศเขานะคะ เมือง Utrecht <laughs> ทางม้าลายที่สวยดิ <laughs> เรารอข้ามถนนไป มาถึงแต่เช้า ขนาดตอนเช้าเนี่ยก็พลุกพล่านอยู่นะ เมือง Utrecht มันตรงเนี้ยมันจะมีเขาที่เอ่อโบสถ์เขาคล้ายๆกับโคโรนนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อเรือเขาเรียกว่าอะไรอะ นั่งนั่งเรือล่องเรือชมเมืองคล้ายๆคล้ายๆที่เอ่อบรูซก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้น เราดูรอข้ามทางม้าลายนานจัง นานแต่นานว่าห่วยไม่ได้ข้ามสักทีเลยแต่บาทนี่จักรยานเยอะนะคะฮอลแลนด์ ฉันก็รอทางม้าลายร้อนค่ะทางม้าลายรอวนไปค่ะ
Oh, they're looking for the shop.
Yeah, people were the shop is not open, they waiting. ขับมาจากเอ่อซานดัมประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ How many kilometers from Zaandam from Zaandam to here?
Uh, I think about thirty, I thought. twenty-five or thirty.
ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรจากซานดัมมาค่ะ มันจะเป็นทางผ่านที่เราจะกลับเบลเยียม เราก็เลยแวะ พอเมืองนี้ชื่อว่าเมือง Utrecht นะคะ Utrecht เค เอฟ ซี เดินเล่นชมเมืองค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ Vandaag is zondag วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้ Vandaag is zondag วันอาทิตย์ค่ะเจ็บตา เอ้า Kruidvat open เนทู
Yeah, a lot of shops are closing
โอ้อันนั้นสวยนะ ตึกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูตึกนั้นนะตึกอะไรไม่รู้ตรงนู้น สวยดิ นู่นโฮแคทเธอรีนโอ้ยสวยดีนะ And the city center.
Oh, this is the center, huh?
Yeah.
Yeah.
อันนี้คือใจกลางเมืองของเมือง Utrecht เอาร้านค้าบางร้านเขาก็เปิดนะ ปกติวันอาทิตย์เขาจะไม่เปิดเนาะ ร้านค้าบางร้านเขาก็เปิด นี่ไง นี่ไง โอ้ยเจ็บโอ้ดูตึกนี้สิ ตึกอะไรอ่ะ สวยจังเอาแค่เดินมาดูแค่นี้พอ ไปที่อื่นต่อ ชมเมือง Utrecht วันนี้วันอาทิตย์นะคะช้อปปิ้งถนนเนี่ยเป็นถนนช้อปปิ้งแต่ร้านค้า ร้านรวงก็ปิดฝนเหมือนจะตกเลยมามืดตึ๊บจะนั่งเรือล่องล่องเรือชมเมืองไม่รู้จะได้ล่องหรือเปล่านะ บางที่กำลังก่อสร้างก็มีโอ้ถนนช้อปปิ้งยาวอยู่นะเนี่ย ร้านนี้ขายอะไรคะ อ๋อ ร้านทำเล็บ โอ้โห เลิศมาก เลิศหรูอลังการ ร้านทำเล็บ ตอนนี้เดือนกรกฎานี่ช่วงซัมเมอร์นะคะ เออ พวกร้านค้าเขาจะเอามาเซลล์ลด ลดประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นภาษาที่นี่เขาก็จะเรียกว่า Solden Solden ก็คือ เอ่อ เทศกาลลดราคา พวกร้านค้าร้านรวง พวกเสื้อผงเสื้อผ้า ส่วนใหญ่จะเป็นร้านเสื้อผ้า อ๋อ ตรงนู้นเป็นโบสถ์นั่นแหละ เราจะเดินไปตรงนู้น ถึงโบสถ์ Ritual ร้านนี้ไอเทียนคุณประสบไบค์
Ja.
เนี่ย เราก็กลัวจักรยานจะชน แต่จักรยานต้องหลุด
You have to look up, not me.
เนี่ย เราเดินไปโบสถ์ตรงนั้น มันเขา is the make light in cold gold
Yeah, no, I don't think it's so big as that. It's called the Dome.
คือ the dome อ๋อ
The Dome van Utrecht.
แต่ว่ามันจะคล้ายๆ มันไม่ใหญ่เหมือนเหมือนที่เยอรมันนะเมืองโคโลน แต่มันจะแบบคือลักษณะ ลักษณะมันจะคล้ายๆกันค่ะ เมื่อกี้ไปอันนี้แล้วนะคะ ซื้อตั๋ว แต่ว่าเขาเราเราจะต้องไปเป็นแบบกรุ๊ปมีไกด์เท่านั้นนะคะ แล้วนู่นนะประมาณเที่ยงอะถึงจะไอ้นี่เราก็เลยเลือกที่จะไม่ซื้อเลือกเดินดูรอบนอกเอาละกัน ไม่ได้เข้าไป นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วนั่นก็จะเป็น museum สวย สวยมาก เป็นเทพีอะไรสักอย่าง ขอไปอ่านก่อน นี่ค่ะ เขามีการวาง มันคือ Let Gas Light มันเหมือนกับเป็น เอ่อ ไอ้นี่แห่งความอะไรสักอย่างนะ รัสเซียสัก นี่ค่ะ อือฮึ เดี๋ยวเราค่อยดูรอบๆเอาแล้วกันเนาะ ไม่แน่อาจจะพาไปนั่งเรือชมเมือง ไม่แน่นะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนเป็นถ่ายรูปได้ไหม ไม่ได้ เนี่ยอยากถ่ายรูปอันนี้ นี่จ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์รอบๆนะคะเพื่อนๆ โบสถ์รอบๆนู่นนี่นะคะ นู่น ขึ้นไป แล้วก็ฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ มันมีค่าเข้า แล้วมันต้องมีไกด์ด้วย เราก็เลยเลือกที่จะไม่ลง ไปเดินดูรอบๆดีกว่า We go out from that side.
I don't think there's much to see on that side.
Yeah. อันนี้ก็เป็นเอ่อ museum โอ้ตรงนี้สวย ตรงนี้วิวสวย
Klaar op.
ครับครับ ยันฟันนาซัวนาเซานาซัว อ่านผิดหรือถูกก็ไม่รู้อ่านไปเรื่อยนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ถ้าสังเกตดูมันจะคล้ายๆที่เอ่อโดมที่เอ่อโคโลนนะคะ เนี่ยเหมือนกันเลย แต่ว่ามันเล็กกว่า ตรงนั้นมีหุ่นอะไร ไปดูหนุ่มน้อยยืนทำอะไร จักรยานมาหลบจักรยานก่อน นี่ค่ะ เป็นหุ่น อีกอีก อันนี้อีกด้านหนึ่งของของปราสาทนะคะ ชื่อว่านายฟรานซัว ฟรานซัว วิลลูน เขาอาจจะมีอะไรสำคัญกับเมืองนี้นะคะ เขาถึงทำไอ้นี่เอาไว้ สร้างขึ้นมา Why you look?
Well, I wonder what's this all about.
<laughs> แฟนก็สงสัย เนี่ย
I think
มันคือรอยอะไร
the old wall from the city was
นะ
looks like that.
Yeah.
I'm not sure. I don't know what it all means. So,
Uh-huh. And how old this church?
oh, that was very old. Uh, thirteen hundred, I think. That, uh,
โบสถ์นี่โบสถ์นี่ไอเนี่ยนะคะ โดมอันนี้ก็สร้างเมื่อปีคศหนึ่งพันสามร้อยอันนี้ข้อมูลไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะคะ ข้อมูลไปเรื่อย เมื่อกี้ฝนตกตอนนี้แดดออก เออ เลิศข้างในทางนี้เข้าได้เมื่อกี้เราเลยเข้าได้ นี่ค่ะ ให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ มันจะคล้ายๆเอ่อเอ่อโดมที่โคโลนนะคะ แต่มันจะเล็กกว่า นี่นะ เดี๋ยวเราเอาไปดูข้างนอกเอาไปแบบเต็มๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยอยู่ สวยอยู่ อืม โบสถ์นี้สวยนะคะเนี่ย นะ แล้วนู้นเราเดินมาจากโบสถ์นู้นนะคะเดินมาจากเชียร์ตรงนู้น คลองเยอะ เนเธอร์แลนด์ เต็มคลอง ชอบโบสถ์ตัวนี้จังเลย เนี่ย เรามาถ้าเราหันมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเขาจะทำบ้านแบบเป็นสีสัน color อันนี้อยู่จัตุรัสหนึ่งนะคะ เนี่ย นู่นไปจนสุดนู่น แล้วเราแพนมาทางนี้นะคะเนี่ยทางนี้มุมนี้ก็สวย ก็จะมีนี่ นี่ค่ะ สวยนะ เขาจะมีเขาเรียกอะไร statue statue ภาษาไทยอะค่ะลืมว่าอะไรอะ หุ่น เขาสร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกอะไรสักอย่างไม่รู้นะถ้าเราแปลไม่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อ เนี่ยสวยนะ รอบๆเราเดินมาจากตรงนี้เราก็มาอยู่จัตุรัสตรงนี้ จัตุรัสตรงนี้มันก็จะสวยไปอีกแบบนี้เห็นไหม รอบๆเนี่ย เนี่ย อันนี้สร้างเมื่อปีคศหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าค่ะเนี่ยเขาจะมี ปีที่สร้างเขียนบอกอยู่ สวย นี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่ของเมือง Utrecht นะคะ ในตรงตรงนั้นจุดที่สามเอ็ดคือโดมเราเดินมารอบละ นี่ค่ะแผนที่ของเมือง Utrecht ซื้อตั๋วเรือแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกัน นู่นเรืออยู่ข้างล่าง How much per person?
Uh, sixteen fifty.
Sixteen fifty
Yeah.
คนละสิบหกยูโรห้าสิบนะคะ ต่อคนนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือล่องเรือชมเมืองกันจ้ะ เป็นเรือ
Ik ben Teun.
เรือออกนะคะ
Ik neem u een uurtje mee door onze stad en ik wens u heel veel plezier. Ladies and gentlemen, welcome on board on the Bernard Schuttevaer. My name is Teun and I'm taking you for an hour through our city of Utrecht. And I wish you a nice tour. Damen und Herren, herzlich willkommen aan boord van de Bernard Schuttevaer. Mijn naam is Teun, neem Sie mit für eine Stunde durch Utrecht. Und wünsche Ihnen viel Spaß.
ไป
On your right, you can see the Oudaan House, one of the Utrecht tower houses. It was built around thirteen hundred.
Rechts het Huis Oudaan, een van de Utrechtse stadskastelen. Het werd rond dertienhonderd gebouwd.
Hier rechts zwischen den Bäumen steht das Schloss Oudaan, das im dreizehnten Jahrhundert als Wohnturm errichtet wurde und nach wie vor als solcher erkennbar ist. Nach vierzehnhundertfünfzig wurde ein zweiter Wohnturm an dem bestehenden Turm angebaut. Im Jahr sechzehnhunderteins wurde das Schloss modernisiert.
You can see many historic buildings at street level on both sides of the water. The oldest buildings along the canal were built around thirteen hundred. At the time, they were intended for immensely wealthy people who could afford to build a stone house. The rest of the population still lived in wooden houses in those days.
Aan beide zijden van het water ziet u op straatniveau veel historische gebouwen. De oudste panden langs de gracht werden rond dertienhonderd al gebouwd.
อ่า ถู
Ze waren destijds
Veel beter.
ถ
bestemd voor steenrijke mensen die het zich konden veroorloven een stenen huis te bouwen.
ู เขาเปิดหน้าต่าง ให้เราด้วย
De rest van de bevolking woonde toen nog in houten huizen.
จะได้ไม่ร้อน
Zu beiden Seiten der Gracht können Sie eine Vielzahl von historischen Gebäuden bewundern. Die ältesten Gebäude entlang der Gracht sind bereits um dreizehnhundert entstanden. Sie waren damals für buchstäblich steinreiche Menschen gedacht, die es sich erlauben konnten, ein Haus aus Stein zu bauen. Die restliche Bevölkerung wohnte damals noch in Holzhäusern.
On the rise to the right, you can see the former bulwark Sterrenburg. Just like many other bulwarks in Utrecht, it was commissioned by Emperor Charles the Fifth. The walls around the bulwark were demolished to make room for the beautiful Zocherplantsoen, an English-style landscape park.
Rechts op de heuvel ziet u het voormalige bolwerk Sterrenburg staan. Dit bolwerk is net als vele andere bolwerken in Utrecht gebouwd in opdracht van Karel de Vijfde. De muur rond het bolwerk heeft plaatsgemaakt voor het Zocherplantsoen.
Rechts auf dem Hügel sehen Sie das ehemalige Bollwerk Sterrenburg, Sternenburg. Es wurde, wie viele andere Bollwerke in Utrecht, im Auftrag von Karl
ค่ะ ล่องเรือหนึ่งชั่วโมง ก็โอเคสวย สวยดี เขาก็จะบอกประวัติแต่ละฝั่งคลองฝั่งซ้ายฝั่งขวาบ้าน บ้านโบราณสะพาน church อะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ไปหาข้าวกินก่อนเพื่อนๆค่ะถ้าใครมาที่ Utrecht ที่ Utrecht มีร้านชาไทยนะคะ อร่อยไม่หวานมากเนี่ย เรากินเอ่อกาแฟชาเขียว แล้วแฟนกินชาไทยเย็น
Mhm.
ร้านก็สวยนะเขาจัดน่ารักสะอาดสะอาด โอเค ไปเลยจ้า ขอบคุณค่ะ พอแล้วจ้ะเย็นแล้วจ้ะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ไม่เป็นไรค่ะ พอดีจะขออนุญาตนะคะ ถ่ายไอ้นี่ เดี๋ยวจะไปลง
ลงเฟซให้หน่อยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปลงในช่อง YouTube นะ
หรือเปล่าในเฟซเนี่ย
เอาไม่มีค่ะ
อยู่ที่แถวนี้ไหมอะ
ไม่มาจากเบลเยียมค่ะ
โอเค
ค่ะค่ะ
เพื่อนๆเขามาเที่ยวตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่เนี่ยบอกค่ะค่ะ
เยี่ยมคนเนเธอร์แลนด์ก็ติดกัน
ใช่ใกล้ๆกัน ค่ะค่ะอ่าเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆร้านชาไทย อร่อยอยู่เนี่ย อยู่ตรงอยู่ตรงกับโบสถ์โบสถ์ตรงนู้น ถ้าใครมานะ มาได้นะคะ แนะนำเลยจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ถือว่าจบคลิปสามวันสองคืนทางภาคเหนือของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้ก็คือกลับ กลับบ้านที่เบลเยียม ใช้เวลาขับจากเมือง Utrecht ไปเบลเยียมประมาณเกือบสองชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนี่แหละสองชั่วโมงกับสิบนาทีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ มือใหม่หัดทำคลิปท่องเที่ยว ยังไงก็คอมเมนต์ติชมหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นเอ่อที่น่าจะเป็นคลิปอาจจะเป็นคลิปไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งนะคะ รอดูกันจ้า